สวัสดีครับ กลับมาพบกับชุนชวนคลิกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำแหล่งความรู้ให้อีกที่หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนจำเป็นต้องขวนขวายหาความรู้นะ เพราะเราอยู่ในยุคดิจิทัล เป็นยุคที่เราจะต้องเท่าทันมีความรู้นะครับ แล้ววันนี้ที่จะพาไปเนี่ย ความรู้ที่เกิดขึ้นจะอยู่ในรูปแบบของ e-Book มีวิธีการใช้ยังไง มันสนุกและมันดียังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เลยครับ เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นอีกหนึ่งแหล่งความรู้ที่เราสามารถจะหาความรู้เต็มไปหมดเลยได้จากที่นี่ แล้วก็ต้องขอบอกนะ ข้อดีของมันคือใครที่เป็นสมาชิกของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่ผมบอกได้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าทรัพยากรที่เป็น e-book เนี่ยมันเป็นลักษณะการใช้งานเชิงพาณิชย์ มันก็จำเป็นที่จะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายในการได้มาเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะให้เฉพาะสมาชิกที่อยู่ในหน่วยงานในองค์กรในมหาวิทยาลัยนั้นๆได้ใช้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่องค์กรไหนที่มีการใช้ e-Book ของ CU หรือศูนย์หนังสือจุฬาก็สามารถที่จะดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามไปด้วยกันเลยนะครับ ว่าเว็บไซต์ของศูนย์หนังสือจุฬาที่ทำขึ้นมานี้ มันใช้ดีใช้ง่ายและมีข้อจำกัดอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยพอเราเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะไปที่บริการของห้องสมุดนะ ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะที่สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตมีบริการเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้จะเจาะไปแค่บริการเดียวนะครับ ไปที่ CU eLibrary ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เบื้องต้นเลยนะครับ มันก็จะมีหนังสือแนะนำเราเยอะแยะมากมายนะ เนี่ยก็ลองไปดู เขาก็จะแบ่งหมวดหมู่นะ อาหารสุขภาพ ครอบครัว e-Book พร้อมยืม e-Book ทั้งหมดนี่นะครับ ก็จะมีหลากหลายเลยนะ มันก็จะมีหลายกลุ่มหลายประเภท ขึ้นอยู่กับความสนใจของเราเลยว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านไหนนะครับ เนี่ยก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่ไว้ให้ ภาษาบริหาร อาหารสุขภาพ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ก็มี ประวัติศาสตร์ก็มี สำหรับเด็กก็มีเห็นไหมฮะแล้วก็มียอดนิยมตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของคนที่เขาเข้าไปค้นหาแล้วถูกค้นหาเยอะก็จะถูกจัดเข้ามาเป็นหนังสือยอดนิยม มีเยอะแยะมากมายเลยก่อนอื่นเลยนะครับเราเห็นเบื้องต้นแล้วใช่ไหมว่ามันน่าสนใจแค่ไหนเราก็จำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนก่อนลงชื่อเข้าใช้ก่อนใครที่มาใช้ครั้งแรกก็จะเป็นลงทะเบียนนะครับแต่ตอนนี้ของผมได้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยก็เหลือขั้นตอนการลงชื่อเข้าใช้นะครับก็คลิกเลยตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการใช้งานครั้งนี้จำเป็นที่จะต้องเป็นสมาชิกของสำนักวิทยาบริการของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเพราะเนื่องจากว่าผมเข้ามาใช้ในเว็บไซต์ของสวนดุสิตนั่นเองนะครับก็ใส่เข้าไปเลยครับนี่นะตรงนี้ขออนุญาตอุบไว้นิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นความลับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็ต้องปิดเอาไว้นิดหนึ่งผมก็ลงชื่อเข้าใช้เลยตอนนี้เมื่อเข้ามาใช้เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็จะบอกสถานะของเราครับว่าเราเป็นคนใช้ที่ชื่ออะไรเห็นไหมฮะเราก็สามารถที่จะเริ่มค้นจากตรงนี้ผมลองค้นดูผมก็ค้นจากคำว่าเทคโนโลยี มันก็จะทำการค้นหาข้อมูลอยู่สักแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นมันก็จะออกมาเต็มเลยโอ้มีเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมฮะนี่เพราะฉะนั้นผมก็ลองเลือกสักเล่มหนึ่ง ตรงนี้ดีกว่ากลยุทธ์การจัดการปกติใหม่ในองค์กรนี่อันนี้สมมุติว่าผมสนใจเล่มนี้นะคลิกเข้าไปมันก็จะทำการดึงข้อมูลหนังสือ e-book เล่มนั้นมาให้ผมแล้วมันก็จะบอกว่าคงเหลือไม่จำกัดหมายความว่ายังมีจำนวนให้ใช้ได้อยู่เยอะยืมแล้วหรือยังเป็น0นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถจะยืมได้ขนาดไฟล์ก็จะเป็นขนาดนี้นะครับรูปแบบไฟล์เป็นแบบ PDF มีทั้งหมด54หน้าเห็นไหมฮะมีเรื่องย่อให้ด้วยถ้าเกิดเราสนใจที่อยากจะรู้ว่าหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาคร่าวๆกว้างๆแบบไหนเราก็ไปอ่านเรื่องย่อตัวนี้ก่อนหลังจากนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าโอ้สนใจและที่อยากจะยืมเล่มนี้นะครับเราก็คลิกยืมตรงนี้ได้เลยคลิกปั๊บมันก็จะบอกเลยครับว่ากลยุทธ์การจัดการปกติใหม่ในองค์กรเล่มนี้ให้ยืมได้ถึงวันที่3กันยายน 2023 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยืมเกินกำหนดตรงนี้ผมเดานะผมยังไม่เคยยืมเกินกำหนดผมเดาว่าระบบจะทำการดึงไฟล์ตัวนี้กลับไปยังระบบฐานข้อมูลของเขาแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใช้ได้แต่ถ้าอยากจะใช้ก็เข้ามาค้นหาใหม่แค่นั้นเองง่ายๆเลยผมกดยืมเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับยืมง่ายไหมง่ายเนาะไม่ต้องเดินไปที่ชั้นหนังสือแล้วก็ค้นค้นค้นแล้วก็ไปเดินไปหาพี่เจ้าหน้าที่แล้วก็ไปทำการยืมตอนนี้เรายืมเป็น e-book เป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์มาที่เครื่องเราเสร็จเรียบร้อยแล้วกดตกลงไป แล้วเวลาจะใช้ล่ะทำยังไง นี่เลย ไปที่เมนูชั้นหนังสือ คลิกปั๊บ นี่หนังสือเราก็จะมาอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลานี่2เล่ม เวลาการอ่านทั้งหมด1นาทียังไม่ได้อ่านเลยไหมแต่ว่าเปิดทิ้งไว้มาสักครู่นี้ ผมลองคลิกดูนะครับ นี่ พอคลิกเสร็จเรียบร้อย มันก็จะพาเราไปยังหนังสือเล่มนั้นที่เป็นในลักษณะของ e-Book ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับระบบเครือข่ายเนาะว่าของเราเนี่ยเครือข่ายเร็วเครือข่ายช้า แล้วก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเราด้วย ว่าคอมพิวเตอร์ของเรามันมีประสิทธิภาพมากมายแค่ไหน หลังจากนั้นก็นี่ครับ สามารถที่จะอ่านหนังสือได้ เวลาอ่านครับ เราก็คลิกที่ลูกศรตัวนี้นะครับ นี่เราก็จะเจอว่ามันอยู่หน้าไหนหน้าไหน ตรงนี้อยากจะดูแบบทีละหน้าก็ได้ หรืออยากจะดูแบบ2หน้าก็ได้ เห็นไหมครับ แล้วเวลาเราเปิดหนังสือนะ มันก็เหมือนกับเวลาเราเปิดหนังสือเล่มทั่วๆไปเลย เห็นไหมฮะ เห็นว่าสารบัญเป็นอะไร มีเนื้อหาว่าอะไร นี่ เห็นไหม ง่ายเนาะแล้วเราก็อ่าน อ่าน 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 ดึงข้อมูลมาใส่สมองของเรา ง่ายเลย เห็นป่ะ นี่คือลักษณะของเทคโนโลยีใหม่ที่เราจำเป็นต้องเท่าทันและใช้ให้เป็น มันจะเกิดประโยชน์มากเลย สมมุติว่าผมใช้งานเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะออกใช่ไหม วิธีการครับ ไปที่เครื่องหมายกากบาทตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ close พอคลิกเสร็จเรียบร้อยมันก็จะบอกว่าคุณต้องการที่จะออกจากหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม แล้วก็ระบบเห็นไหมฮะ จะบันทึกการอ่านล่าสุดของคุณไว้ด้วย โอ้โห ระบบช่วยเราเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็กดออกอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ มันก็จะทำการออกจากระบบให้เสร็จเรียบร้อย แล้วตัวนี้เวลาเรายืมมาหลายเล่มไม่ต้องกังวลเลยนะ นี่เห็นไหม Reading now หนังสือที่คุณกำลังอ่านอยู่ตอนนี้ มันจะดึงขึ้นมาให้เรา แล้วเราก็จะรู้ว่าเราอ่านเล่มไหนอยู่ ง่ายเลย อันนี้ก็ต้องบอกว่าถูกใจคนรุ่นใหม่ ถูกใจคนไอทีอย่างเราเลยเนาะ นี่ ตรงนี้ก็ดีมากเลยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะคืนหนังสือล่ะ จะทำยังไง นี่วิธีการคืนก็ไม่ยากครับ นี่นะครับ เรามาที่หนังสือที่เราต้องการจะคืน เห็นจุด3จุดข้างล่างนี้ไหมครับ คลิก นี่จะขึ้นเมนูตัวนี้มา เห็นไหม เราก็ทำการคลิกที่คืนสื่อได้เลย คืนปั๊บ เขาจะถามว่าจะคืนสื่อจริงไหม นี่ เพราะว่ากำหนดมันคืนเนี่ยถึงวันที่ 31 เดือน 5 ปี 24 เลยนะ อันนี้ต้องบอกว่าหนังสือแต่ละเล่มไม่เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เขาจะกำหนดระยะเวลาในการยืมการคืนให้กับเรา ถามว่าพี่ทำไมมันยืมได้แบบ โอ้โห เป็นปีอย่างนี้เลยเหรอ ก็อย่าลืมไปดูสถานะตอนต้นเนาะ นี่ภาพขึ้นมาแล้ว สถานะตอนต้นบอกว่าจำนวนไม่จำกัดไง เพราะฉะนั้นก็ยืมได้หลายคน ยืมได้ระยะยาว ตรงนี้อย่างที่บอกไปขึ้นอยู่กับการกำหนดของพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่อยู่หลังระบบ ว่าเขาต้องการที่จะให้เราใช้งานรูปแบบแบบไหนนะครับ เมื่อเราต้องการจะคืนเราก็คลิกคืนตรงนี้ได้เลย แค่นี้ข้อมูลก็จะถูกคืนเข้าไปสู่ระบบฐานข้อมูลของห้องสมุดเป็นที่เรียบร้อย ไม่ยากเลยเนาะสำหรับการใช้ e-book ในเทคโนโลยีปัจจุบันนี้นะครับ แต่ห้องสมุดทุกที่เลยในโลกนี้ล้วนมีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณในการที่จะซื้อหนังสือ e-book เข้ามาไว้ในระบบศูนย์หนังสือจุฬาก็มี ทางเลือกให้นะครับที่เราจะสามารถใช้หนังสืออื่นๆได้นี่ดูนะครับไปที่หัวข้อเผยแพร่ฟรีคลิก1ครั้งมันจะมีหนังสืออีกหลายหลากเลยครับที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เปิดโอกาสเปิดให้ใช้หนังสือ e-book เนี่ยกับบางเล่มได้ก็ต้องขอบคุณผู้แต่งผู้เขียนที่มีจิตใจงดงามเหลือเกินที่เผยแพร่ความรู้แบบที่ หาไม่ได้เนาะหายากเนาะในสังคมแบบนี้ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็วิธีการใช้เหมือนเดิมนะเข้าไปคลิกเข้าไปยืมแล้วก็อย่าลืมคืนเขาด้วยล่ะเพราะหนังสือบางเล่มเนี่ยมันก็มีคิวในการที่จะใช้นะครับอันนี้ก็เป็นมารยาทอย่างหนึ่ง ถัดมาครับในส่วนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบของเว็บไซต์ตัวนี้ผมจะพาไปดูตรงนี้ครับนี่ในส่วนของ Setting นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ขีด3ขีดโดยทั่วไปคลิก1ครั้งเขาก็จะมีข้อมูลส่วนตัวให้เรานะครับข้อมูลส่วนตัวเราก็จะเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้สามารถที่จะเปลี่ยนอีเมลได้สามารถที่จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับมีข้อมูลการจองคิวตรงนี้ผมยังไม่ได้จองเนาะผมก็ยังจะไม่มีข้อมูลแต่ข้อมูลการจองนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาที่เราไปยืมหนังสือที่มีคนยืมก่อนแล้วเราก็บอกว่าเราจะขอต่อจากเขานั่นแหละครับรายการจองก็จะเกิดขึ้นนะครับถัดมาก็จะเป็นประวัติการยืมนี่ผมได้ลองยืมหนังสือไปประมาณ4เล่มแล้วนะครับรวมถึงวันนี้ไปด้วยมันก็จะขึ้นประวัติมาให้เราเลยโอ้ยดูง่ายเลยเนาะแล้วเราก็จะสามารถรู้ได้เลยครับว่ามีหนังสือเล่มไหนบ้างที่เราเคยยืมแล้วเคยอ่านแล้วแต่จริงๆแล้วอ่านซ้ำก็ได้ความรู้ไม่มีหมดอายุนะครับถัดมาครับก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านเราก็สามารถที่จะมาทำตรงนี้ได้นะครับในส่วนต่อมาก็คือเป็นการจัดการอุปกรณ์ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเว็บไซต์ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งคอมพิวเตอร์ได้ทั้งสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS ก็สามารถใช้งานได้หมดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการดูสถานะของการใช้งานนะครับแล้วก็กิจกรรมโหวต e-book ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการโหวต e-book แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะอนาคตอาจจะได้เล่นสนุกๆอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นเมนูสุดท้ายคือการออกจากระบบเป็นยังไงบ้างครับกับแหล่งความรู้ที่วันนี้ชุนชวนคลิกพามา เรียนรู้กัน เป็นอีกแหล่งหนึ่งเลยนะครับที่น่าสนใจสำหรับใครที่สนใจลองเข้าไปใช้บริการดูนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตใช้งานได้ปกติเลย โดยใช้ username และ password ของมหาวิทยาลัย แต่ถ้าเกิดเป็นคนในองค์กรอื่นก็จำเป็นจะต้อง login เข้าไปด้วย username และ password ขององค์กรนั้นๆ ที่เป็นลูกค้าของศูนย์หนังสือจุฬานะครับ ก็ต้องบอกว่ามันสะดวกมันมีประโยชน์ในการที่เราจะเรียนรู้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดในโลกนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมาแนะนำกันจริงๆสำหรับใครที่ไปใช้แล้วมีความคิดเห็นอะไรลองมาบอกกันหน่อยนะครับ ดีไม่ดียังไงลองมาคุยกัน แล้วเสียงของพวกเราอาจจะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ ที่จะสะท้อนไปยังผู้พัฒนาเว็บไซต์ตัวนี้ให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้น หรืออาจจะฟรีมากขึ้นก็ได้ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมมาถึงณเวลานี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ แล้วกดกระดิ่งไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีความรู้อะไรใหม่ๆมาแนะนำกันอีกก็จะได้มาเจอกันไม่พลาดสักคลิปเลย วันนี้สวัสดีครับ